ใครมีประสบการณ์บ้างคะเกี่ยวกับแอปของ อะโก เนาะใครมีประสบการณ์ก็มาแชร์กันหน่อยนะคะว่ามีประสบการณ์ยังไงบ้าง ถ้าประสบการณ์แย่ๆอย่างนี้นะไม่อยากเจอเลยจริงๆมันไม่โอเคนะหลายๆคนก็ไม่โอเคเหมือนกันคุณใช่ไหมเราอยากไปเที่ยวไอ้ห่า แม่งใครจะไปกดล่ะ กดเองแล้วกูมาโวยวายเองบ้าไปแล้วปะ กูไม่มาโวยวายเองหรอก ไอ้ห่าถ้ากูอยากยกเลิกนะยกเลิกเอง นะ ไม่ต้องหาร้อยแปดพันเก้าเพราะว่าความเราอยากรู้ไงว่าเฮ้ยไอ้ห่ากูไม่ได้กดยกเลิกอะแล้วใครกดยกเลิกวะ ความรู้สึกอะคือแม่งเสียความรู้สึกเว้ยอยากรู้ว่า โหมึง มันคืออะไรอะ เฮ้ยทำอย่างนี้อีกแล้วเหรอถ้าคุณทำอย่างเงี้ย10คน100คนมันเป็นเงินเท่าไหร่เอาง่ายๆ 1,000 บาท 1,000 บาท แล้วถ้ามีคนจองเยอะๆคุณทำอย่างนี้บ่อยๆ1วันคุณมี10คน10วันคุณมี100คน คุณได้ไปเยอะแล้วเป็นเท่าไหร่อ่ะ ไอ้ห่าเขาก็คิดว่าคุณอ่ะตัดยกเลิกยกเลิกเขาไอ้ห่ามึงกูจะไปพักยังไงอ่ะ เข้าใจปะ แม่ง ความรู้สึกอ่ะ เงินอ่ะไม่ได้เสียดายนะเว้ยแต่เสียดายความรู้สึกมากๆที่เจอสถานการณ์แบบนี้ ปรับปรุงหน่อยเฮ้อแอปอ่ะ อย่าทำอย่างนี้อีกเลย คนที่เดือดร้อนคนที่แบบบางทีอ่ะคนไปเที่ยวไม่ไหนคนแม่งไปทำธุระไง คนไปทำธุระไงแล้วแม่งจอง แล้วพอข้อความยกเลิกมา ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปพักที่ไหนอ่ะเข้าใจปะมึงเข้าใจฟีลคนไปทำธุระปะรีบๆอ่ะ พอมึงไปถึงแล้ว ข้อความยกเลิกแม่งเด้งขึ้นมามึงต้องไปหาที่ใหม่เว้ยมึงต้อง walk in ไปที่ใหม่เว้ย เข้าใจปะเข้าใจกูไหม ไอ้เหี้ย ใครมีประสบการณ์ช่วยโอ๊ยโวยวายใครมีประสบการณ์ช่วยแชร์หน่อยนะคะว่าเคยเจออย่างนี้หรือเปล่า แล้วเคยเจออย่างเงี้ยบ่อยไหม เราเพิ่งเคยเจอครั้งที่2ไงคือครั้งแรกเราคิดว่าเฮ้ยแม่งหยอกว่ะเฮ้ย แม่งอาจจะ ผิดพลาดว่ะแต่ว่าแม่งไม่ใช่ ไอ้ห่ากูว่ามึงจงใจทำละ <laughs> โอเค งั้นจบแค่นี้นะคะสวัสดีครับใครมีประสบการณ์ช่วยแชร์หน่อยนะคะสวัสดีครับ